สวัสดีครับ บรรดา เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สอง ครับ เป็นการมาฟังเพลงกัน ผ่อนคลายอารมณ์กัน นะแล้วก็เป็นคลิปที่ผ่อนคลายกันครับ ที่ ผมอาจารย์เอียดเนี่ยครับบอกบ้านโดยซื่อเสียงเพลงครับ จะถูกใจพี่น้องกันสักขนาดไหนก็อย่าลืมครับ กดติดตาม เพื่อที่จะได้สร้างสรรค์สังคมและก็จะได้เขาเรียกว่าติดตามผลงานดีๆกันตลอดนะครับช่องทางในการรับชมมีด้วยกันสามช่องทางครับ ช่องทางแรกคือทาง Facebook คิดดีทำดีครับช่องทางที่สองทาง TikTok ครับ TikTok อาจารย์เอียดครับช่องทางที่สาม ก็คือ YouTube อาจารย์เอียดครับ ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาฟังเพลงกันและก็ครับที่น่าประทับใจคือการร่วม การความช่วยเหลือ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับก็รับชม ได้ณบัดนี้ครับ
ต่อจากนี้ไปให้เธอโชคดี จากกันวันนี้ สู่เส้นทางสายใหม่ เส้นทางสายเก่าเราเดินเคียงคู่สู้ไป เธอรับไม่ไหว เดินไปบนทางลูกรัง หากเธอต้องการทางยางมาต้อย พี่คงต้องถอย ยอมให้เลือกหนทาง ลึกๆในใจ ก็ยากจะไปขัดขวางอ้อนวอนเธออีกสักครั้งกลัวเธอไม่ฟังต่อไป ทางลูกรังมากมายด้วย อุปสรรค เธอจึงตัดชาติเดินออกจากเส้นทางใจ ลำพังคนเดียวโทรมาจะปรึกษาใคร ก่อนนี้มีเธอที่ใกล้ มั่นใจในการก้าวเดิ น ต่อจากนี้ไปขาดคนร่วมฝัน ชีวิตแปรผัน วันที่เธอมา เมิน สัญญาเคยให้ พร้อมใจจะร่วมเผชิญสุดท้ายคือพี่ที่เดิน บนทางลูกรังเดียวได้